ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่สมุทรสาคร ชูโครงการพัฒนาการผลิตเกลือทะเลคุณภาพ เพื่ออนุรักษ์วิถีอาชีพเกลือทะเล และพื้นที่นาเกลือ เตรียมชงงบประมาณ ห้า ล้านบาท เพื่อซ่อมแซมท่าเทียบเรือประมงรางจันทร์ค่ะ
รองอธิบดี
เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดร.จอมขวัญกลับบ้านเกาะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ประชุมหารือร่วมกับผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ และเกษตรกรชาวนาเกลือ โดยมีนายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และผู้บริหารในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมณที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง ตำบลนาโคก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ซึ่งสถานการณ์การคาดการณ์ปริมาณผลผลิตเกลือทะเลในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากแหล่งผลิตเกลือทะเล เจ็ด จังหวัด จำนวน หกแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ตัน โดยจังหวัดที่มีปริมาณผลผลิตเกลือทะเลมากที่สุดได้แก่ จังหวัดเพชรบุรี จำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ตัน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้าจุดศูนย์หนึ่งรองลงมาคือจังหวัดสมุทรสาคร จำนวน สามแสนหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ตัน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดห้าสอง ทางนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตร เตรียมจัดตั้งโครงการพัฒนาผลิตเกลือทะเลคุณภาพ เพื่ออนุรักษ์วิถีอาชีพเกลือทะเลและพื้นที่นาเกลือ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรนาเกลือและยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจและชีวิตเกษตรกรชาวนาเกลือทะเลไทย ตลอดจนอนุรักษ์และฟื้นฟูอาชีพการทำนาเกลือไว้คนรุ่นหลังอย่างยั่งยืนดังนี้ค่ะ โดยหนึ่งจะมีกิจกรรมสนับสนุนค่าบริหารจัดการและรักษาเสถียรภาพราคาเกลือทะเล ในลักษณะการสนับสนุนเกษตรกรผู้ทำนาเกลือทะเลในจังหวัดแหล่งผลิตเป้าหมาย จัดหาผู้รับซื้อในพื้นที่จังหวัดหรือพื้นที่อื่นเพื่อรับซื้อหรือกระจายผลผลิตเกลือทะเล โดยสนับสนุนเป็นเงินจ่ายขาดค่าบริหารจัดการ และรักษาเสถียรภาพราคาเกลือทะเลหรือว่าเกลือขาว ให้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการไม่เกินตันละ สองร้อยห้าสิบ บาทเกษตรกรรายละไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัน โดยเป็นค่าใช้จ่ายในการรวบรวมรับซื้อเกลือ กระจายเกลือทะเล ค่าบรรจุภัณฑ์ ค่าขนส่ง และค่าใช้จ่ายอื่นๆ ให้แก่เกษตรกรในการลดและกระจายเกลือทะเล ไม่ให้ออกสู่ตลาดพร้อมกัน และรักษาเสถียรภาพราคาเกลือทะเล ปริมาณจำนวน เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ ตันค่ะสอง คือกิจกรรมสินเชื่อชะลอการขายเกลือทะเล โดยให้สินเชื่อเพื่อชะลอการขายเกลือทะเลแก่เกษตรกรที่ทำนาเกลือ และสถาบันเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ประเภทเกลือทะเลคุณภาพปานกลางขึ้นไป ปริมาณเกลือทะเลจำนวน สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ตัน ในอัตราร้อยละแปดสิบของราคาเฉลี่ยเกลือทะเลคุณภาพปานกลางขึ้นไป เมื่อคำนวณวงเงินสินเชื่อที่อัตราไม่เกินร้อยละแปดสิบของราคาที่กำหนดแล้ว ผู้กู้จะได้รับวงเงินสินเชื่อไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตันค่ะทางนี้ได้มีเกษตรกรผู้ทำนาเกลือได้สะท้อนปัญหาต่างๆ ทั้งเรื่องราคาเกลือตกต่ำ เรื่องหนี้สินของนิคมสหกรณ์โคกขาม สหกรณ์กรุงเทพจำกัด เกี่ยวกับเรื่องค่าน้ำบาดาลที่นำมาใช้ ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าทุกปัญหาจะต้องนำเข้ามาหารือ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ติดขัดกฎหมายบางตัว ก็จะหาทางเพื่อแก้ปัญหาให้ได้ เรื่องสถานที่เก็บเกลือ หากเกษตรกรรายใดไม่มีที่เก็บ ก็อาจจะต้องใช้ช่องทางการจัดทำสถานที่เก็บในรูปแบบสหกรณ์ หรือเรื่องการลดขั้นตอนในการแปรรูปเกลือให้สามารถทำทุกกระบวนการตั้งแต่ผลิต ไปจนถึงขั้นตอนการจำหน่ายโดยไม่ต้องส่งไปแปรรูปที่อื่นค่ะจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะได้เดินทางไปยังท่าเทียบเรือประมงรางจันทร์เพื่อพบปะเกษตรกรและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสะพานท่าเทียบเรือชำรุดเนื่องจากได้ใช้งานมาอย่างยาวนานโครงสร้างคานคอนกรีตบริเวณหลายจุดแตกร้าวส่งผลให้การใช้งานสะพานเป็นไปอย่างยากลำบากมีความเสี่ยงอันตรายต่อการสัญจรทั้งของเรือประมงยานพาหนะและคนเดินเท้าทางนี้ได้มอบหมายปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับกรมประมงในการวางแผนซ่อมแซมท่าเทียบเรือประมงรางจันทร์ต่อไปค่ะ
จริงๆแล้วไม่พอกับ